สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนก็สิพามาเบิ่งพ่อบ้านค่ะ สายพ่อบ้าน เพิ่นเขียนพานค่ะพี่น้อง หมายถึงหยังติ หมายถึงว่าไทบ้านเพิ่นเอาพานมาให้เนาะค่ะเนาะ มาเขียนให้แหน่ว่าซั่น สิเอาไปถวายวัดว่าซั่น วัดป่าถาวารีค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีศิลปะด้านนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีศิลป์ มีพรสวรรค์ มีความสามารถในการทุกอย่างค่ะ เกี่ยวกับศิลปะ การที่เขียนตัวหนังสือ หรือว่าการปั้นรูปอิหยังต่างๆ เพิ่นก็ระดับต้นๆ ของอำเภอนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุการกับเพิ่น สาธุ สาธุกับเพิ่น เพิ่นสิเอาพานนี้ไปถวายวัดค่ะ ก็เลยได้เขียนทำบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้คิดค่าใช้จ่ายหยังทั้งสิ้นดอกค่ะ เขียนเพื่อให้ทำบุญร่วมกันนี่แหละจ้า มื้อนี้คุณครูอนุพลก็คือข้าราชการเกษียณแล้วค่ะเนาะ เพิ่นมีความสามารถด้านนี้ เฮามาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นเขียนจั่งใดค่ะพี่น้อง เบิ่งความงาม ความอ่อนช้อย อ่อนหวานของตัวหนังสือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตัวหนังสือของเพิ่น อาจจะมองบ่เห็นเนาะค่ะ มันเป็นสีขาวจ้ะพี่น้อง เป็นสีขาว เป็นสีสวยงามค่ะพี่น้อง ความสามารถ ความประณีต
เดี๋ยวเห็นอยู่
ต้องใจเย็นๆ ค่ะ บรรยากาศก็ดีๆ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี ลมเย็นช่วยๆ ได้โอกาสได้ที่คักค่ะพี่น้อง มันเย็นดีค่ะ ลมก็เย็นสบายค่ะ พ่อบ้านก็หลังจากออกกำลังกายแล้ว มื้อนี้เพิ่น ช่วงนี้เพิ่นรักษาสุขภาพนี่จ้ะ คุณครูอนุพลนี่เพิ่นสิเต้นออกกำลังกายตั้งแต่ตี 4 ตี 5 เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ปัดใบไม้ รดต้นไม้ค่ะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เพิ่นก็มาลงมือเฮ็ดอันนี้แหละจ้ะพี่น้อง ทำบุญร่วมกัน พานทองค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ พานทองก็ได้ประโยชน์ เพิ่นก็สิเอาไปใช้สอยในวัดเนาะค่ะเนาะ วัดวาเพิ่นก็สิใช้ประโยชน์มากมายหลายอย่าง เพิ่นก็มาเบิ่งความที่เพิ่นเขียนนะคะพี่น้อง ฝีมือเพิ่นก็สุดยอดค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย สำเร็จไปแล้วหนึ่งอันนี้จ้ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกัน เพิ่นเขียนไปแล้วอันหนึ่งค่ะ แล้วแล้ว อันนี้ก็พานทองจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวหนังสือสิเป็นสีขาวจ้ะพี่น้อง พานทอง ทำบุญร่วมกัน อุปกรณ์ก็สิมีสีค่ะ สีหยังก็อาจารย์
สีน้ำมัน
สีน้ำมันจ้ะพี่น้อง สีน้ำมัน สีน้ำมัน สีขาวกับพู่กัน เบอร์หยังหมู่นี่ เบอร์หยังจ้า
เบอร์ 1
เบอร์ 1 จ้ะพี่น้อง เบอร์ 1 ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องนี้เด้อค่ะ ได้ลองเบิ่ง ทดลองเฮ็ดเบิ่ง ผู้ใดมีฝีมืออยู่ก็เฮ็ดเขียนเบิ่งค่ะ ใส่เบอร์ 1 นะจ้ะ ตัวหนังสือจังซี้ แต่ต้องใส่ความประณีต คันผิดมาแล้วมันก็สินั่นค่ะ ต้องนิ่งเติบค่ะพี่น้อง คนเดียวกันกับคนที่ปั้นไหลายล่ะจ้ะพี่น้อง ไหลายบ้านเชียง โรงเรียนบ้านท่าช่วง กับผู้นี้ล่ะจ้า อุปกรณ์ก็มีน้ำมันนี่ค่ะ น้ำมันเบนซินก็พอได้หยอดใส่ค่ะ หยอดใส่นำ มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย บรรยากาศเย็นดีค่ะพี่น้อง ลม ลม ลมเย็นดีค่ะพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลย บรรยากาศบ้านสวนของแม่ติ๋มมื้อนี้สุดยอดค่ะ เย็นสบาย คนเฮาเย็นสบาย สุขภาพจิตก็ดีค่ะพี่น้อง อากาศดี บ่ฮ้อนบ่อ้าวเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านสวนนี่สุดยอดอลังการจ้ะพี่น้อง ลมเย็นสบายค่ะ เพิ่นก็เลยได้ใช้ฝีมือได้เต็มที่เนาะจ้ะเนาะ บ่ฮ้อนบ่อ้าว เพิ่นก็เป็นครู แต่แรกเพิ่นก็เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนบ้านท่าช่วงนี่แหละจ้า ครูอนุพล เพิ่นก็เกษียณราชการแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นข้าราชการบำนาญเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดหยังก็เพื่อนบ้านเพิ่น ไทบ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีความสามารถด้านนี้ ผู้ใดก็มีตั้งแต่ให้เพิ่นมาเขียนมาหยังให้ ก็ทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมมากมายหลายอย่างคือกันจ้ะพี่น้อง เรื่องการเขียนการศิลปะนี่แหละค่ะ หลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดนะคะเนาะ บ่แม่นแต่แนวนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องน้อย โอ้ย แย่เลย จ้ะ ใกล้สิแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้แล้วค่ะ ฝีมืองามชดช้อยอ่อนละมุนค่ะพี่น้อง บ่ให้พลาดเลยเด้ค่ะพี่น้อง เขียนผิดบ่ได้ สีมันอาจจะสะท้อนแสงได้จักหน่อย นี่ล่ะจ้า พ่อครูอนุพล ความสามารถในด้านนี้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาเขียนพานทองค่ะ เขียนชื่อพานทองค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลี เอาละเนาะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มบ้านสวนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า